สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องที่อาจจะฟังดูแปลกๆหน่อยนะ นั่นก็คือพลังของสิ่งที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเลย ใช่ครับ ความว่างเปล่านี่แหละ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันดูนะครับ ว่าไอ้ความไม่มีอะไรเนี่ย มันจะกลายเป็นทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาได้ยังไง และนี่ก็คือแหล่งข้อมูลทั้งหมดที่เราจะใช้คุยกันในวันนี้ครับ ใช่แล้ว หน้ากระดาษเปล่าๆนี่แหละ ตอนแรกเห็นก็อาจจะงงๆ ใช่ไหมครับ ว่าเอ๊ะ มันคืออะไร มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า แต่ถ้าเราลองมองให้ลึกลงไปอีกล่ะครับ จะเป็นไปได้ไหมว่าไอ้ความว่างเปล่านี้แหละ คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลย โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มไขปริศนานี้กันเลยดีกว่า โดยลองมองแบบนี้ดูนะครับว่า ความว่างเปล่าเนี่ย มันไม่ใช่การที่ข้อมูลมันขาดหายไปนะ แต่ตัวมันเองก็คือข้อมูลอย่างหนึ่งเลย เป็นเหมือนพื้นที่ เป็นเหมือนรากฐานที่ทุกอย่างจะถูกสร้างขึ้นมาบนนี้ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นเนอะ เรามาเริ่มจากตัวอย่างที่จับต้องได้ง่ายที่สุดกันก่อนเลยดีกว่า นั่นก็คือการใช้พื้นที่ว่างในการออกแบบงานภาพต่างๆ ครับ โอ้โห ดูสไลด์นี้สิครับ เป็นไงครับ ข้อมูลแน่นเอียดเลยใช่ไหม ตัวหนังสือก็เล็กๆ อัดกันจนตาลายไปหมด นี่แหละครับ คือตัวอย่างคลาสสิกเลยของสิ่งที่เรียกว่า information overload คือข้อมูลมันเยอะเกินไป จนแทนที่เราจะเข้าใจ กลายเป็นว่าข้อความสำคัญสำคัญมันจมหายไปหมดเลย สรุปแล้วคือไม่รู้เรื่องเลยว่าอันไหนคือประเด็นสำคัญที่สุด ทีนี้มาดูอันนี้กันบ้าง เห็นความแตกต่างไหมครับคำสามคำเดิมเป๊ะๆเลยนะ แต่คราวนี้มันดูมีพลังขึ้นมาทันทีเลย แล้วรู้ไหมครับว่าจุดที่น่าสนใจจริง ๆ ของสไลด์นี้คืออะไร มันไม่ใช่ตัวอักษรนะครับ แต่มันคือพื้นที่สีขาวรอบๆ ตัวอักษรต่างหาก ที่เราเรียกกันว่า white space อะครับ ไอความว่างเปล่านี้แหละที่มันดึงสายตาเราทำให้เราโฟกัสกับคำแล้วก็ตอกย้ำความหมายของแต่ละคำให้มันชัดเจนขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญเลยก็คือ ความว่างเปล่ามันไม่ใช่แค่พื้นที่ที่เหลือทิ้งไว้นะครับ แต่มันคือเครื่องมือในการออกแบบที่ทรงพลังมากๆนะครับ แล้วแนวคิดเนี้ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่สิ่งที่เรามองเห็นด้วยตานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่ามันทำงานกับสิ่งที่เราได้ยินยังไง เอาล่ะครับ พอเราเข้าใจเรื่องการมองเห็นแล้วนะ ทีนี้เราจะย้ายจากโลกของภาพมาสู่โลกของเสียงกันบ้าง ซึ่งในโลกนี้เนี่ยความไม่มีอะไร หรือก็คือความเงียบอะนะ มีบทบาทสำคัญแบบที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลยล่ะครับ ทั้งในดนตรีและในการพูด มีคำพูดหนึ่งที่ดังมาก ๆ ของโคลดเดบูซีนักประพันธ์เพลงชื่อดัง เขาบอกไว้ว่า ดนตรีคือช่องว่างระหว่างตัวโน้ต โอ้โห คำนี้มันสรุปแนวคิดทั้งหมดได้สุดยอดไปเลย คือมันบอกเราว่า ความเงียบไม่ใช่แค่การไม่มีเสียงนะ แต่มันเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้ดนตรีมีความหมาย เป็นเหมือนโครงสร้างที่คอยค้ำจุนตัวโน้ตทั้งหมดเอาไว้เลย อ่ะลองนึกภาพตามนะครับ จังหวะดนตรีที่เล่นรัวๆ แล้วก็มีโน้ตตัวเดียวกังวานขึ้นมา จากนั้นทุกอย่างเงียบกริบ สร้างความรู้สึกตึงเครียดขึ้นมาเลย ก่อนที่จะปิดท้ายด้วยคอร์ดที่หนักแน่น เห็นไหมครับว่าการหยุดหรือความเงียบเนี่ย มันสร้างจังหวะ สร้างความรู้สึกแล้วก็สร้างผลกระทบทางอารมณ์ได้ขนาดไหน ซึ่งในการพูดก็เหมือนกันเป๊ะเลยครับ การเว้นจังหวะเนี่ยแหละที่ทำให้คำพูดของเรามันมีน้ำหนักและน่าฟังขึ้น
ใช่เลยครับ มันแสดงให้เห็นภาพชัดมากๆเลยนะ ว่าก็เหมือนกับผืนผ้าใบสำหรับภาพวาดนั่นแหละ ความเงียบก็คือผืนผ้าใบสำหรับเสียง และตอนนี้เราจะดึงแนวคิดนี้จากโลกภายนอก เข้ามาสู่โลกข้างในตัวเรากันครับ
โอเค เราเห็นพลังของพื้นที่ว่างในแง่ของภาพและเสียงกันไปแล้ว ทีนี้เรามาดูกันต่อว่า พื้นที่ว่างในความคิดในจิตใจของเราเนี่ยมันสำคัญยังไง ในสังคมยุคนี้นะ เรามักจะยกย่องความยุ่งกันเหลือเกิน เหมือนกับว่าใครตารางงานแน่น ๆ คือคนเก่ง คนประสบความสำเร็จ แต่สไลด์นี้มันทำให้เราเห็นความแตกต่างแบบชัด ๆ เลยนะครับ ระหว่างการยุ่งตลอดเวลา กับการมีประสิทธิภาพจริง ๆ การที่เรามีพื้นที่ว่างในตารางเวลาหรือในหัวบ้างเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเราขี้เกียจนะ แต่มันคือการเปิดโอกาสให้เราได้คิดอย่างรอบคอบ ซึ่งสุดท้ายแล้วมันจะนำไปสู่การตัดสินใจที่ดีกว่ามาก
แล้วประโยชน์ของการมีช่วงเวลาว่างๆ หรือการพักเนี่ย มันจับต้องได้จริง ๆ นะครับ มันคือช่วงเวลาที่สมองเราได้จัดระเบียบข้อมูลต่างๆ ที่รับเข้ามา จนปิ๊งเป็นไอเดียสร้างสรรค์ใหม่ๆ ขึ้นมาได้ ช่วยให้เรามองเห็นทางแก้ปัญหาที่ดูซับซ้อน ป้องกันภาวะหมดไฟได้ด้วย และที่สำคัญสุดๆ เลยนะ คือมันช่วยให้ความรู้ที่เราเรียนมาเนี่ยมันได้ตกตะกอนแล้วกลายเป็นความเข้าใจที่แท้จริงของเรา มันก็เหมือนกับห้องว่างๆ ห้องหนึ่งอะครับ ที่พร้อมจะถูกตกแต่งให้เป็นอะไรก็ได้ จิตใจที่มีพื้นที่ว่างก็เหมือนกัน มันคือจิตใจที่พร้อมสำหรับความเป็นไปได้ใหม่ ๆ เอาล่ะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะรวบยอดแนวคิดทั้งหมดนี้ให้เป็นภาพเดียวกันได้ยังไง
มาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะครับ ตลอดการวิเคราะห์ของเราวันนี้ เราได้เห็นกันแล้วว่า ความไม่มีอะไรเนี่ยจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ความว่างเปล่าเลยนะ แต่มันคือเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆ และมีบทบาทสำคัญสุด ๆ
ในวัฒนธรรมญี่ปุ่นเขามีคำที่เจ๋งมากเลยสำหรับแนวคิดนี้คำนั้นคือคำว่า มะ หรือมะครับ มันคือศิลปะของการมองเห็นคุณค่าในช่องว่าง ไม่ว่าจะเป็นช่องว่างในการจัดดอกไม้ ช่องว่างระหว่างเฟอร์นิเจอร์ในห้อง หรือแม้กระทั่งจังหวะที่เงียบไปตอนที่เราคุยกัน มะเนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่เชื่อมโยงทุกอย่างที่เราคุยกันในวันนี้เข้าไว้ด้วยกัน ตั้งแต่เรื่องดีไซน์ ดนตรี ไปจนถึงเรื่องความคิด
และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายครับ ที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้กลับไปคิดกัน ว่าในชีวิตของเราแต่ละคนเนี่ยมีพื้นที่ตรงไหนบ้าง ไม่ว่าจะเป็นในตารางเวลา ในบทสนทนา หรือในความคิดของเราเอง ที่อาจจะต้องการความไม่มีอะไร หรือมะเพิ่มขึ้นอีกสักหน่อย เพื่อให้ส่วนที่เหลือของชีวิตนะครับ มันมีความหมายและทรงพลังมากยิ่งขึ้น